สวยแต่ไม่แย่งซีนเจ้าสาว การแต่งตัวของแอฟทักษอรได้รับคำชมอย่างมาก ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิวาห์ของนางเอกสาวคนสวยแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี โดยภายในงานเต็มไปด้วยบรรยากาศสุดอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรัก มีครอบครัวและเพื่อนทั้งในและนอกวงการมาร่วมงานกันเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรที่มาแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยหลายๆคนได้เห็นภาพของแม่แอฟแล้วก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ เพราะชุดที่แม่แอฟสวมใส่ไปร่วมงานนั้น บอกเลยค่ะว่าสวยมาก สวยหวานตามสไตล์ของเธอ แต่ถึงแม้ว่าจะสวยจนคนทั้งงานยังอึ้ง แต่งานนี้แม่แอฟก็ไม่แย่งซีนเจ้าสาวนะคะ โดยลุคนี้แม่แอฟเลือกใส่เป็นชุดกระโปรงสีชมพูหวาน เหมาะและเข้าธีมงานแต่งสุดๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ